อุ๊ยโทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะ ถ่ายรูปส่งงานอาจารย์ไม่ได้เลยเนี่ยเครียดมากเลยอ่ะ ทำงานส่งอาจารย์ไม่ได้เลย โทรศัพท์เมมก็เต็ม
เฮ้ยชมพู่เป็นอะไรอ่ะ
โทรศัพท์เมมเต็มมาถ่ายรูปส่งงานอาจารย์ไม่ได้เลย
นี่เรามีแอปพลิเคชันมาให้ดูด้วย
ไหนอ่ะแอปอะไรหรอ
เนี่ยเนี่ย แอปพลิเคชัน Google Photo อ่ะ นี่นี่นี่สามารถเก็บรูปได้เยอะเลยนะ
เดี๋ยวเราจะลองโหลดมาใช้บ้าง
โอเค
เดี๋ยวเราจะลองโหลดใช้บ้าง
โหลดโหลดใช้ดีจริง
ว้าว มันใช้ดีมากเลยอ่ะ
ๆเห็นไหมรูปเยอะเลย เก็บได้เยอะด้วย
ถ่ายรูปได้เยอะมาก นี่นะคะแอปพลิเคชัน Google Photo นะคะ ใช้ดีมากค่ะ อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well,
นี่ นะคะแอปพลิเคชัน
don't know where.
Google Photo